ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาเจอครูอีกคาบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของส่วนประกอบของเครื่องปรับอากาศในรถยนต์นะครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนครูมีแบบจำลองรูปภาพนะครับ มาให้นักเรียนลองทายดูนะครับว่าคือรูปภาพอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือรูปภาพอะไรครับ พอจะรู้ไหมโมเดลรู้ไหมครับ
คอนวอเตอร์
กระติกน้ำครับ
คอนวอเตอร์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มอเตอร์
กล้ารู้ไหมครับ
เครื่องปั๊มน้ำครับ
อันนี้คือคอมเพรสเซอร์นะครับนักเรียน
อ๋อ
มาหมายเลขที่สองนะครับนักเรียนรู้ไหมครับ
โอเวอร์เอ็ม
อินเตอร์ครับอินเตอร์
ไม่ใช่นะครับกล้ารู้ไหม
Controller ครับ
โมเดลรู้เปล่า
ไม่ทราบครับ
อันนี้คือคอนเดนเซอร์นะครับ
อ๋อ
มาตัวที่สามนะครับนักเรียน
พัดลมครับอันนี้ผมรู้
อ่าพัดลมครับพัดลมอะไรครับนักเรียน
พัดลม blower
พัดลม blower
ใช่ครับพัดลม blower ครับ F
อ๋อ
ตัวที่สี่คืออะไรครับ
หม้อน้ำ
หม้อน้ำครับ
ไม่ใช่นะครับปิ๊กรู้หรือเปล่าครับ
ไม่รู้เลยครับ
ไอ้นี้ไหมครับไอ
โมเดลรู้ไหมครับ
ไม่ทราบเลยครับ
อะไรครับก้าน
ไอแผงรังผึ้ง
ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ evaporation นะครับก้าน
อ๋อครับ
มาตัวมาตัวที่ห้านะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ
หม้อลมครับ
กาน้ำร้อนครับ
ปิ่นโตครับปิ่นปิ่นโตปิ่นโต
หม้อลม
ปั๊มน้
หลอดไฟหลอดไฟหลอดไฟ
คล้ายๆครับมันอยู่คล้ายๆกันครับแต่ไม่ใช่นะครับ
หลอดไฟครับหลอดไฟหลอดไฟ
ไม่ใช่นะครับ คืออะไรปิ๊ก
ปั๊ม
ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ receiver นะครับ หรือว่า dryer นั่นเองนะครับ
ำอ๋อ
มาตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวที่หกคืออะไรครับตัวนี้
กล้องถ่ายรูปครับ
ไม่ใช่ครับก้าน
หลอดไฟครับ
วาล์วหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ตะเกียงตะเกียง
ตะเกียงไหมตรงกลาง
ตะเกียง ไม่ใช่ครับดูดีๆครับคล้ายๆอะไรครับ
วาล์วครับ
คล้ายๆตะเกียง
ใช่ครับวาล์วคือวาล์วอะไรครับ
วาล์ววาล์วคอมเพรสชัน
วาล์วโซนิกไหมครับ
วาโซเดียม
อันนี้คือวาล์วขยายตัวนะครับ เอาไว้กดแรงดันนะครับ และนักเรียนคิดว่าทั้งหกรูปภาพนี้ครับหกองค์ประกอบนี้สำคัญกับส่วนประกอบของรถยนต์มากน้อยแค่ไหนครับ
มากเลยครับมากเลยครับมากเลยครับ
มากมากมากเลยครับ
มากๆใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ มีส่วนสำคัญมากครับว่าถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปมันจะไม่ทำงานนะครับนักเรียน
ครับ
โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ วัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ บอกส่วนประกอบของเครื่องปรับอากาศรถยนต์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อสองครับบอกส่วนประกอบของคอมเพรสเซอร์รถยนต์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อสามบอกส่วนประกอบของ evaporator รถยนต์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อสี่บอกส่วนประกอบของคอนเดนเซอร์รถยนต์ได้อย่างถูกต้องนะครับนะครับ ต่อไปครับจะเป็นการจัดกลุ่มบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มออกเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มละเท่ากันนะครับ โดยให้นับเลขหนึ่งถึงสามนะครับ อีกนับหนึ่งนะครับ
หนึ่ง
สอง
สาม
หนึ่ง
โอเคครับ เดี๋ยวหมายเลขหนึ่งนะครับเอ่อจะเป็นหัวข้อของส่วนประกอบของคอมเพรสเซอร์นะครับ กลุ่มที่สองครับจะเป็นหัวข้อของ evaporator นะครับ และกลุ่มที่สามครับจะเป็นส่วนประกอบของคอนเดนเซอร์นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวครูจะให้กระดาษไปแต่ละกลุ่มนะครับ
ครับผมได้ครับ
นี่นะครับกระดาษในกลุ่มที่หนึ่งครับ
นี่ครับปากกาปากกา
ใช่ครับดูนี่ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจใจปัญหาเดี๋ยว
กลุ่มที่สองนะครับ
ครับผมกลุ่มที่สามครับ
ที่สอง
ก็กลุ่มที่สามครับ
คุณครู อ่า
นี่
คุณครูมีปากกาให้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีปากกานะครับ
ผมยังไม่มีปากกาครับคุณครู
เอาครับ
โอเคครับ ปรึกษากันได้เลยนะครับในกลุ่ม
เอาครับ
ครับ
อ่า
เอาปิ๊กเขียนเลยครับ
ได้ครบยังครับ
ได้ครบแล้วครับ
เดี๋ยวให้นักเรียนสแกนใบเนื้อหาได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำนะครับ
ในใบเนื้อหานะครับคุณครูก็จะใส่ ความรู้เกี่ยวกับวิชานี้ไว้ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ หรือไม่ถ้านักเรียนไม่สะดวกหาในนี้หรือว่าอยากจะหาใน ChatGPT หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆสามารถเข้าหาได้เลยนะครับ ปิ๊กใช้เป็นอะไรในการค้นหาครับ
นี่ครับใบงานเมื่อกี้ครับ
อืมนะครับ เชิญค้นหาได้เลยครับ ครูใช้เวลาค้นหาสี่นาทีครับ
การใช้อะไรครับ
ChatGPT ครับ
โอเคครับ
เว็บไซต์ก็หาได้ จี พี ที ก็หาได้
เชิญหาความรู้ได้เลยนะครับนักเรียนสรุปเอาที่นักเรียนเข้าใจนะครับเวลามีเยอะนะครับไม่ต้องรีบ
ให้เวลาสี่นาทีนะ
พอครับไปดูหัวข้อ
การพอจะหาได้ไหมครับ
หัวข้อ
ได้แล้วครับ
โอเคนะครับ
นี่ครับหัวข้อ ดูเลย
อ่า ใครลืมหัวข้อบอกครูได้นะครับเดี๋ยวครูจะเลื่อน
สามารถสืบค้นได้จาก ChatGPT แล้วก็เว็บไซต์นะครับ
ก็ใบความรู้ที่ครูให้ไปก็หาได้นะครับเพราะครูใส่ มาครบถ้วนเลย ได้ไหมครับปิ๊ก
อันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ตั้งแต่หนึ่งถึงแปดใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับหนึ่งถึงแปดเลยครับสรุปมาเลย การหาได้หรือเปล่า
ได้แล้วครับ
โอเคครับ เอฟเป็นไงบ้างครับ
กำลังกำลังหาอยู่ครับ
โอเคครับไม่ต้องรีบนะครับเวลามีเยอะ
สี่นาทีเหลือสามนาที
เดี๋ยวเวลาสามนาทีนะไม่ต้องรีบนะครับนักเรียน
ได้ครับ
สรุปให้ตัวเองเข้าใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายจะมี เดี๋ยวทดสอบด้วย เขียนมาให้ครบเลยนะครับพี่
ครับผมต้องเขียนหน้าที่ไหมครับ
แล้วแต่เลยครับ
เขียนเขียนก็ได้ครับ
โอเคครับ
เอาที่เราคิดว่าเราเขียนแล้วเราเข้าใจเราทำข้อสอบได้
เผื่อในข้อสอบมีนะครับ เผื่อในข้อสอบมีครับหน้าที่
ใช่ครับ
การได้ไหมการ
ได้ครับได้เยอะแล้วครับ
เงียบเงียบ
การเขียนลายมือสวยๆหน่อยนะเดี๋ยวตัวเอง อ่านไม่ออกนะก้าน
ครับอาจารย์
เหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับนักเรียนไม่ต้องรีบนะครับ
ทำเลยครับ
เต็มที่เลย ใครเขียนเสร็จแล้วก็อ่านทบทวนของตัวเองได้เลยนะครับ
หาให้ละเอียดนะครับเดี๋ยวก็จะกลับไปกลุ่มเดิมแล้วก็ ไปแลกเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
ใช่ใช่
เอฟได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับได้กำลังหาข้อมูลอยู่
ผมเลยทำเลยครับ
เนี่ยครับดูไม่เห็นนะครับ ก็อยู่กลุ่มเดียวนะครับ
ช่วยกันอยู่ครับ
ช่วยนะ
แบบนี้ใช่ไหมมาเดียว
ใช่นั่นแหละแบบนั้นแหละก้านก้านธูปอะไรนะ
พูดเหมือนกันการลูกสูบ
อ๋อโอเคแล้วไป
เอฟได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับกำลังหาครับ
เขียนมาให้ครบเขียนให้ตัวเองเข้าใจนะครับเอฟ
ได้ครับ
ได้ไหม
การได้หรือเปล่าครับก้าน
ไม่ครับกำลังหา
เหลือเวลาอีกสามสิบวินะครับ
เหลือเวลาสามสิบวินะครับ การเสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ปิ๊กเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
ใครเสร็จแล้วนั่งอ่านไปพลางๆนะครับระหว่างรอเวลา
โอเคนะครับ ต่อไปนะครับให้กลับ
โอเคนี่ไงเนี่ย
สู่กลุ่มตัวเองนะครับ
เดี๋ยวให้
ใช่ใช่
ตัวนี้มันใช่หรือเปล่า
กลุ่มตัวเองนะครับ
อันนี้เลย
เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนกันนะครับ
นี่แหละ
แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับใครที่ได้แบบไหนมาเมื่อกี้
ถูกแล้วแหละถูกแล้ว อันนี้แหละถูกแล้วชัวร์เลย
ปรึกษากันได้เลยนะครับนักเรียน
ครับอันนี้แหละได้ใช่
ได้ มึงเดี๋ยวเดี๋ยว ไปงานมาด้วย
การไปศึกษาที่กลุ่มเพื่อนได้นะครับ
ผมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ปรึกษาปรึกษาได้เลยครับ
ฝาสูบอันนี้ห้องให้เด็ก
สี่นาทีครับ
ครูให้เวลาแชร์ความรู้กันสี่นาทีนะครับ
เดี๋ยวจะออกข้อสอบนะครับ
งานออกไหมบ้างเนี่ย
อ่านออกดีเนี่ยไม่อะไรเนี่ยพาราซิสเตอร์ อะไรวะ หรือพารา
ไม่ใช่
ไม่ตรงไหน
โค เมียน
ไม่เนี้ย
พาราคอเมียนเหรอวะ นี่ไงพาราคอเมียนไหม
คืออะไรกัน
เรา
อ๋อ
คอเย็นคืออะไร
เราก็เนี่ย
คอเย็นก็คือ
แหนมลูกสูบอะไรวะ
กระบอกสูบปิ๊กรู้หรือเปล่าคืออะไรครับกระบอกสูบ
กระบอกสูบ กระบอกสูบก็คือ
ที่
ที่ใส่ไม้สูบ
อ่า
นะครับ
ใช่ครับใช่
ที่สูบ ที่กับที่สูบลูกโป่งเหมือนกันไหมครับที่สูบ
หรือมันก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับ
แต่อันนู้นเป็นอลูมิเนียม
อ่าใช่ครับ
อันนู้นเป็นพลาสติกพลาสติก
ใช่
อันนี้อะไร
อันที่หกข้อที่หกคืออะไรครับโมเดล
ว่าวครับว่าว
ว้าว
อ๋อ
ว้าวครับว้าว
วาว
ว้าว
ว้าวช่วยอะไรครับปิ๊กบอกโมเดลหน่อย
วาววาว
นี่คืออะไรก้าน
ควบคุมการได
พัดลม
คืออะไร
อ่า
พัดลมควบคุม
เก้า
เ
ทำหน้าที่เป่า
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ
เป่า
บอกแล้วครับ
เป่าส่วนประกอบ
โอเค
ในห้อง
อ่า
ทำไปได้เขียนไปเลย
ฝาสูบซีลปลายกระบอกสูบ
อ่า
พูดคุยกันได้เลยนะครับเต็มที่เลย
การเชื่อมต่อมา
ห้องห้องข้อเหวี่ยงคืออะไรวะห้องข้อเหวี่ยง
มีเวลาอีกสองนาที พูดคุยเลย
ห้องข้อเหวี่ยง
ห้องข้อเวียง
บิ๊กไม่เอามาปล่อยมั่งไปเอามาปล่อยมั่ง
ห้องข้อเหวี่ยง หุ้ม ไฟเพลา
เออ
ลุ่มอะไรวะหุ้มเพลา
อะไรเนี่ย
ไหนครับ
ทำไมนะ
หุ้มเพลาเหวี่ยง
หุ้มเพลา
หุ้มเพลาครับหุ้มเพลาข้อเหวี่ยง
หุ้มเพลาข้อเวียง
นี่คือ
และชั้น
ไดเล็ก
อี
และชั้นม้วน
คืออะไร
ไดอิเล็กก็คือ
คืออะไรในนี่
อ่าไม่
ตัวข้อเหวี่ยง
ไม่ออกเลย
ก็คือ
ทีมงานเอฟเป็นไงบ้าง
นี่นี่อ่านว่าไง
เป็นคืออะไรไม่นะ
ไม่ให้กระแส
อะไรครับ
อ่านไม่ค่อยออก
เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
เดี๋ยว เรียกกัน
เรียง
เรียกกัน
อ๋อนี่คือแผ่นนำไฟฟ้า
คืออะไร
มีคนชอบเดียวไหมครับ
อันนี้เหรอครับ
ครับผมไม่เข้าใจเนี่ย
นี่คือตัวนำไฟฟ้าสูง
นี่นี่คือไง
นี่นี่เดี๋ยวอธิบาย
ไม่ใช่
นี่นะ
ให้ฟัง
ครับ
ไม่
ก็คือไดอิเล็กทริกเนี่ย
มันต้องแบบว่า
เป็นตัวกั้นไม่
อ่า
นี่นะ
ให้กระแสไหล
อ่า
นั่นไงที่
ผ่านและ
ดีมากอ่ะ
ผมบอกนะ
เก็บพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบ
ผมนึกว่าข้อเวียง
ต้องแบบนี้นะ
สนามไฟฟ้า
อืมเอออธิบายให้ฟังเลยอธิบายให้ฟัง
แล้วนี่อะไรเนี่ย
เพื่อหุ้ม
ส่วนอุ้ม
เอ่อป้องกัน
อืม
กระแสไฟฟ้าภายนอก
แต่
นี่นะ
เออ
ภายใน
ครับ
ภายใน
ในสนามไฟฟ้า
เออ
อ่ามาเดี๋ยวครูครูจะ
เขาข้อเหวี่ยงคือแบบนี้
ใช่ใช่
ข้อเหวี่ยงแบบนี้
อธิบายตัวฉนวนให้ฟัง
มันต้องแบบนี้
วาดรูปได้ไหมครับวาดรูปวาดรูปได้ไหมครับ
อันนี้นะ ตัวฉนวนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มาได้แป๊บ
นี่ เป็นอย่างนี้นะ นี่นี่
ขอวาดรูปเลยวาดรูป
อ่านี่นะ
ครับ
นี่พอจะเข้าใจใช่ไหมเอฟ
ครับ
เย
อ่า
้
เข้าใจแล้วครับ
นี่นะ นี่นะ
ครับ
อ่านี่
นี่คือตัวฉนวนใช่ไหมครับ
นี่คือตัวฉนวนนำไฟฟ้า เอฟพอจะเข้าใจใช่ไหม
อ๋อ
ไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนั่นคือตัวอะไรครับ
อันนี้คืออะไรครับด้านล่าง
อันนี้ครับ อันนี้เป็นตัวนำไฟฟ้าอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
อ่าอันนี้คือเรียกง่ายๆคือแผ่นนำไฟฟ้า
ครับแล้วนี่คือ
วาดรูปสวย
อันนี้คือฉนวนนำไฟฟ้าครับ
วาดรูปโคตรดีอะครับแบบ
อ๋อ
อ่า
เหมือนเสมือนจริงมากอะครับ
ใช่
นี่คือวาววาววาว
อันนี้คือปลอกปลอกหุ้มภายนอก
ครับ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวผมวาดให้ดูแบบของผมครับ
อ๋อ
ที่เหลือก็เราลองคุยกันดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูให้ทำแบบทดสอบตรงนี้อ่า
แต่แต่ อันนี้คือ
โอเคไหม
อันนี้คือคืออะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะอาจารย์
อันนะครับ
อันนี้คือวาววาว
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือว่า
ครับผม
ใช่ใช่
อ๋อผมว่า
อันนี้คืออะไรครับ
เออนี่โอเคหมดเลย
โอเค
อ่าโอเคครับ
อ๋อวาดรูปแบบนี้
เอ
นี่ครับนักเรียน
เออ
เดี๋ยวกูจะสรุปให้สักนิดนะครับ
เดี๋ยวฟังคุณครูคิมสรุปนะครับ
ครับ
นะครับส่วนประกอบของเครื่องปรับอากาศรถยนต์นะครับหนึ่งนะครับคอมเพรสเซอร์ครับมีส่วนประกอบหลักของคอมเพรสเซอร์อยู่นะครับมีกระบอกสูบมีลูกสูบมีแหวนลูกสูบมีปลอกข้อเหวี่ยงมีก้านสูบมีวาล์วทางดูดและทางอัดมีฝาสูบและ มีห้องข้อเหวี่ยงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกนะครับเช่น ซีลแกนเพลานะครับปะเก็น น้ำมันหล่อลื่นระบบทำความเย็นและมูเล่ส่วนประกอบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อดูดและอัดสารทำความเย็นในระบบนะครับ ต่อไปนะครับ evaporator นะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างว่าคอยล์เย็นนะครับ เป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบทำความเย็นนะครับ โดยทำหน้าที่ดูดซับความร้อนจากภายในห้องเพื่อเปลี่ยนสารทำความเย็นจากของเหลวให้เป็นไอนะครับ ส่วนประกอบหลักนะครับจะมีมีหนึ่งมีคอยล์สองมีครีบสามมีพัดลมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวคอนเดนเซอร์นะครับ จะเป็นหม้อน้ำของระบบแอร์ครับทำหน้าที่ระบายความร้อนออกจากสารทำความเย็นนะครับทำให้สารทำความเย็นเปลี่ยนสถานะจากไอเป็นของเหลวครับ ส่วนประกอบหลักของคอนเดนเซอร์ครับ ในเครื่องปรับอากาศคือคอนเดนเซอร์คอยล์ พัดลมและคอมเพรสเซอร์นะครับ มีนักเรียนสงสัยหรืออยากถามตรงไหนบ้าง
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
นักเรียนจำได้ไหมครับสามตัวนี้สามตัวหลักๆเลยนะครับ
จำได้ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะครับ นักเรียน พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ
พร้อมครับ พร้อมนะครับ
ครับผม
ก้านมีอะไรสงสัยหรือเปล่าไม่มีนะงั้นเดี๋ยวคุณครู
จำไม่แล้วนะ จำได้แน่นะ เดี๋ยว กูจะให้ทำแบบทดสอบนะ
งั้นถ้าทุกคนพร้อมเดี๋ยวครูให้ทำแบบทดสอบนะครับ
สามข้อ
แต่ผมขอไปออกออกไปสอบก่อนได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรทำกับเพื่อนได้ครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีโทรศัพท์ทำกับเพื่อนได้เลย
โอเค
อ่าโอเคครับสแกนได้ครับ
นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ที่คุณครูขึ้นให้เลยครับ
โอเค
อีกสแกนได้หรือเปล่าครับ
ได้แล้วครับอาจารย์
ก้านกับ F มีปัญหาตรงไหนบ้างครับ
อุ้ยนี่ผมหลุด
อุ้ย
เชื่อไม่ได้ได้ครับสี่นาทีครับให้เวลา
สแกนใหม่ครับสแกนใหม่ เวลาเวลาไม่
ให้เวลาทำสี่นาทีครับ
ไม่ต้องรีบ
กดตรงไหนครับ
ให้เวลาทำสี่นาที
กดตัวไหนครับ
เออกดกล้องเลยสแกน
แบบทดสอบค่อนข้างยากครับนักเรียนเพราะว่าเป็นข้อเขียนนะครับนักเรียนต้องตั้งใจทำนะครับ
กดกล้องเลย
แอปแอป
ก็เขียนนะ เดี๋ยวจะมีเฉลยให้ท้ายคาบนะครับ
เป็นสามข้อนะครับสามข้อใหญ่นักเรียนลองดูครับ
และศึกษาใส่อะไรก็ได้
เอามาจากเนื้อหาที่ครูให้เรียนเมื่อกี้เลยครับ
สามตัวหรือว่าเต็มก็ได้
อ่า
โอเค
แล้วนักศึกษาพลิกใส่ให้ตรงนะครับอ่า
โอเค
ใช่ครับใช่ใช่ อ่า
มีสามข้อใช่ไหมครับ
หาจาก
ใช่ครับมีสามข้อครับไม่ยากไม่ยาก
ไปเนื้อหานะครับหรือว่า ChatGPT หรือ Google ก็ได้ครับเปิด Open เลยครับ
ได้ครับ
สามารถหาจากข้างนอกได้
อ่าอันนี้ผมว่าข้อนี้น่าจะติ๊กน่าจะผิดอยู่นะครับ
เฮ้ยถูกพอดี
ช่วยกันทำครับช่วยกันทำเลย
ไม่
ได้ไหมโมเดลแบบนี้ เดี๋ยวหักคะแนนเลยนะโมเดล
อืมอาจารย์หักคะแนนไม่เอา
ตอบดีๆนะเป็นข้อเขียนนะอาจารย์เก็บคะแนนจริงๆนะอันนี้เป็นคะแนนดิบเลยนะนักเรียน ไม่หารนะครับสามข้อนี้ ให้คะแนนดิบๆเลย
โอ้
ส่งเลยส่งได้เลยไหมครับอาจารย์อันเนี้ย
ถ้าเสร็จแล้วส่งได้เลยครับ
อาจารย์ครับหาหาตาม ChatGPT ได้ไหมครับ
ได้ได้
ได้ครับอาจารย์เปิด Open เลยครับ
จะลบเพื่อนได้ไหม
เราเพื่อนไม่ได้ครับ
ลบก็ไม่ได้ครับนั่งออกจากที่นะครับ
โอ้ เราใส่มันอยู่ได้
เออ
แล้วมันอยู่ได้เพราะ
คุณคุณในเสาร์อันนี้
เหลือเวลาเยอะเหลืออีกสองนาทีครับ
เวลาเยอะนะครับ เดี๋ยวใครที่ทำเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จครับข้อแรกยังไม่เสร็จครับอาจารย์
ใครที่ทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดส่งนะครับสามารถทบทวนคำตอบของตัวเองก่อนนะครับ
ข้อนี้บอกเลยว่าไม่เปลี่ยนอ่ะ
ว่าตัวเองทำถูกแล้วหรือเปล่าว่าครูให้คะแนนฟรีๆแล้วนะครับสามข้อถ้านักเรียนตอบถูกนะ บิ๊กทำได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับ
กำลังงงกับข้อนี้อยู่
ข้อไหนครับ
งงงไหม
ที่เรางงเป็นเพราะอะไรเมื่อกี้เราตั้งใจเรียนหรือเปล่า
เอ็มพูดแบบนี้ไม่ได้นะเอ็ม
นี่อ่ะข้อนี้ตอบแบบนี้เลยเนี่ยคอยเด่นแต่
อ่า
อันนี้เออลองดูลองดูใน
ว่าไม่รู้จะพูดตอบความ
ลองดูดีๆว่ามันมีใน
เนื้อหามี ในเนื้อหามีลองดูลองดู
ความรู้ที่เราเขียนไปเมื่อกี้ไหม
โอ้
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ได้เขียนไปได้ไหมอ่ะนี่
ตรงนี้ตรงนี้ ใช่ครับ
ใส่ไปดิ
นี่
ก็ใส่ไปดิ
ใส่นะ
ใส่ไม่ได้ดิ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้ไหมครับ
ตรวจได้นะครับมีเวลาอีกหนึ่งนาที
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จครับ
ครับ
เหลือเวลาหนึ่งนาทีนะครับนักเรียน
ยังไม่เสร็จครับ
อย่าเขียดยังไม่เป็นโรคเบิร์ดเอ็กซ์ไม่รู้ทำไมวะ
อ่าอย่าพูดเลยพูดเลย
ใครที่ส่งแล้วก็
อ่า
นั่งรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จแป๊บนึงนะครับ
ครูกิมครับครูกิมครับตรงนี้เนี่ยใส่ข้อตรงนี้ไหมครับครูกิมเดินช่วยกันมาดูให้หน่อยครับ เนี่ยข้อสามนี้ใส่ตรงนี้ไหมครับใส่ที่ใช่ครับ
ใส่ได้ครับได้ได้ครับตรงนี้มาเลย
โอเค
นี้ก็
เอฟส่งหรือยัง
เราก็ใส่ รอไปด้วย
ถ้าส่งแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะ
ยังครับยังไม่เสร็จครับ
ใส่โดเด็กเนี่ย
ยังไม่เสร็จครับ
ได้โอ้ขาดดอเด็ก
ขาดโดเด็กไหม ขาดโดเด็ก
ขาดดอเด็กนะ
ต้องเขียนให้ถูกนะต้องเขียนให้ถูก
โอเค
จำต้องถูกด้วยนะอาจารย์ให้
โอเคนะครับ เดี๋ยวเวลาสามสิบวินะครับใครที่เสร็จแล้วก็นั่งรอเพื่อนที่ยังไม่เสร็จแป๊บนึงนะครับนักเรียน
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะครับว่าใครถูกใครถูกนะครับ
โอเค โอเคครับ
โมเดลเสร็จแล้วเหรอครับ
เหลือเวลาอีกเยอะไหมครับ
เสร็จแล้วครับเนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวรอใกล้แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
เหลือเวลาอีกเยอะไหมครับ
เอฟเสร็จหรือยัง
ยังครับยังครับ
เหลือเวลาเยอะไหม
อ่าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอใกล้แบบเอฟแป๊บนึงนะครับเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะครับนักเรียน
โอเคครับ
โอเคครับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยผมขอทำเพิ่มเติมในคอมได้ไหม
ข้อสุดท้ายนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เออปัสสาวะได้
โอเค
เออปัสสาวะได้
อ่า โอเคนะครับนักเรียน
ครับ
เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ดูนะครับ
ได้ครับ
ครับผมขออนุญาตไปปัสสาวะก่อนนะครับ
ได้ได้ครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวกูจะเฉลยนะครับ
อ่าเรามาดูเฉลยกันนะครับว่าใครถูกใครผิดบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเน็ตกูสักแป๊บนะครับ
อ่า
เออมาแล้วครับคำตอบนะครับอาบูดาบีอะไรครับ
เห็นไหมโมเดลบอกแล้วตอบแบบนั้น
อ่า
อ่าเดี๋ยวข้อหนึ่งนะครับ จงบอกส่วนประกอบของคอนเดนเซอร์ในระบบเครื่องปรับอากาศของรถยนต์นะครับ มันก็จะมีนะครับมี คอนเดนเซอร์มีพัดลมและก็มีคอมเพรสเซอร์นะครับ
อืม
เออส่วนมากนะครับก็ตอบโอเคอยู่นะครับถูกอยู่นะครับ
วันนี้ใครตอบถูกบ้างครับ
ผมครับ
ผมครับ
อ่า
โอเคนะครับถือว่าถูกเม็ดนะครับ
โอเคครับ มาข้อที่สองนะครับ
ถูกเม็ดนะครับ
อาจารย์พลาดไปนิดนึงนะครับถูกหมดนะครับ จากรูปภาพเมื่อกี้นะครับ อุปกรณ์นี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ
มีชื่อว่าอะไรครับบิ๊ก
ยูอาร์คอมเพรสเซอร์ครับ
ควรเอาให้ดูเอาให้ดู
เอายูอาร์
มีตัวไหนครับ อยู่ในตัวไหนครับ อยู่ในหมายเลขไหน
สี่ไหมสี่ไหม
หมายเลขไหนครับ
หมายเลขสี่
โอเคครับโมเดลถูกต้อง
ใช่ใช่โมเดล
อ่า
เยี่ยมมากโอเคนะโดยเฉลี่ยก็ตอบถูกทุกคนนะครับ
เยี่ยมมากครับถือว่าตั้งใจเรียน
ครับ
อืม
ข้อสุดท้ายครับส่วนประกอบของคอมเพรสเซอร์มีอะไรบ้างนะครับเออมันจะมีแปดอย่างนะครับนักเรียน
มีอะไรบ้างครับ
มีนะครับ
ผมขอตอบครับ
มีพี่ขอตอบ
หนึ่งครับกระบอกสูบ
ครับ
สองลูกสูบสามแหวนลูกสูบสี่เพลาข้อเหวี่ยงห้า
ครับ
ครับ
ก้านสูบหกวาล์ว
ครับ
เจ็ดฝาสูบ
อ่า
แปดห้องข้อเหวี่ยง
อ่า
โอเคครับบิ๊กขอบคุณมากครับ
ก็น่าจะถูกหมดทุกคนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า งั้น
ไปมีข้อสงสัยตรงไหนบ้างครับ
ครู
เอ่อข้อสงสัยครับไม่มีครับไม่มีครับ
งั้นเดี๋ยวคุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ
อ่า เดี๋ยว
ส่วนถ้าว่าใครมีปัญหา อยากสอบถามอะไรคุณครูภายหลัง สามารถทักมาทางช่องทางเดิมได้เลยนะครับ
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนครับ